เปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นนะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะ แนวโน้มตลาดหุ้นไทยวันนี้มองว่าน่าจะมีการฟื้นตัวขึ้นได้นะคะ หลังจากที่เมื่อวานนี้ก็เรื่องของ ถ้อยแถลงของประธานเฟดเนี่ยค่อนข้างที่จะ ผ่อนคลายความกังวลของนักลงทุนในแง่ของเรื่องของมาตรการ คิว อี นะคะ เพราะว่าก็มีการสอบถามกันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการยุติโครงการ ซื้อพันธบัตรนะคะ ซึ่งทางประธานเฟดเนี่ยก็ได้กล่าวย้ำค่อนข้างหลายครั้งนะคะว่า น่าน่าจะยังคงดำเนินเรื่องของโครงการซื้อพันธบัตรนี้ต่อไปนะคะ ก็ตรงนี้ได้ช่วยหนุนเรื่องของเซนติเมนต์การลงทุนของตลาดหุ้นในสหรัฐนะคะ ให้เมื่อวานนี้ดาวโจนส์ปิดบวกไป หนึ่งร้อยสิบห้าจุดเก้าหก จุดนะคะ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยจุดหนึ่งสาม จุดนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังมีข้อมูลที่ค่อนข้างดีของยอดขายบ้านในสหรัฐที่แตะระดับสูงสุดในรอบ สี่ ปีครึ่งนะคะ ตรงนี้เข้ามาช่วยยกเซนติเมนต์การลงทุนของตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ รวมไปถึงตลาดภูมิภาคของเราในเช้าวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นจึงคาดว่าน่าจะมีโอกาสเห็นเซ็ตเนี่ยฟื้นตัวขึ้นตามนะคะ แต่เรายังมองว่า กรอบการฟื้นตัวเนี่ยน่าจะยังคงค่อนข้างที่จะจำกัดอยู่นะคะ หลังจากที่ถ้าดูในเรื่องของแรงซื้อขายของต่างชาติเมื่อวานนี้ถือว่าอยู่ข้างขายค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าขายสุทธิออกไป สองพันห้าร้อยเก้าจุดสองเจ็ด ล้านบาทนะคะ แล้วก็ถ้าดูในส่วนของตลาดอนุพันธ์ประกอบด้วยแล้วจะพบว่า มีถือสถานะด้านขายสุทธิไปกว่า หนึ่งจุดสาม พันสัญญานะคะ ตรงนี้ก็น่าจะจับตาเรื่องของฟันฟลอของต่างชาติให้ใกล้ชิดนะคะในช่วงนี้ นอกจากนี้แล้วเนี่ยในเรื่องของประเด็นที่แวดล้อมตลาดเนี่ยค่อนข้างที่จะอิงไปในทางที่มีความไม่แน่นอนอยู่ค่อนข้างสูงนะคะ อย่างเช่นในเรื่องของการพิจารณาตัดลดงบประมาณของสหรัฐนะคะ ซึ่งมีกำหนดเส้นตายในอีกสองวันข้างหน้าเท่านั้นนะคะ แต่ดูเหมือนก็ยังไม่ได้มีความคืบหน้าใดๆออกมาเลยนะคะ ตรงนี้ก็อาจจะมองได้สองทางนะคะว่าเมื่อถึงกำหนดเส้นตายแล้วเนี่ยอาจจะ ถูกให้เป็น automatic cut ไปนะคะ ซึ่งก็น่าจะส่งผลกระทบค่อนข้างเยอะนะคะ ประธานเฟดเมื่อวานนี้ก็มีการกล่าวถึงผลกระทบว่าน่าจะมีค่อนข้างแรงสำหรับเรื่องของการตัดลดงบประมาณของสหรัฐนะคะ เป็นไปตามคาดการณ์ของ ซี บี โอ ที่พูดมาในช่วงก่อนหน้านี้ว่าจะส่งผลกระทบต่อ การจ้างงาน เจ็ดแสนห้าหมื่น ตำแหน่งนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ตัว จี ดี พี ก็จะมีผลกระทบประมาณ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะคะของ จี ดี พี สหรัฐนะคะ ซึ่ง ตรงนี้อาจจะใช้ระยะเวลาอีกสักพักหนึ่งนะคะ กว่าจะเห็นผลกระทบที่ชัดเจน แต่ว่าก็ยังมองเป็น negative factor ที่มองข้างหน้านะคะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งเนี่ยอาจจะมีการเมื่อถึงเส้นตายแล้วอาจจะมีการพิจารณาที่จะเลื่อน กำหนดตรงนี้ออกไปเหมือนการพิจารณาในรอบครั้งก่อนๆในในประเด็นต่างๆในช่วงที่ผ่านมาของสหรัฐนะคะตรงนี้ก็อาจจะมองว่าผ่อนคลายลงได้ชั่วคราวถ้าเป็นกรณีนี้แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นจุดสิ้นสุดของปัญหานะคะตรงนี้ก็คงต้องเอ่อดูดูตามกันต่อนะคะอีกประเด็นหนึ่งที่มองว่าเป็นปัจจัยแวดล้อมที่ค่อนข้างสร้างความไม่แน่นอนให้กับตลาดก็คือเรื่องที่เกิดขึ้นที่ยุโรปนะคะเรื่องของการเมืองอิตาลีที่ยังดูคลุมเครืออยู่นะคะถึงแม้จะผ่านพ้นการเลือกตั้งไปแล้วแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เสียงข้างมากมากพอที่จะมีการจัดตั้งตัวรัฐบาลขึ้นมานะคะในส่วนของ วุฒิสมาชิกวุฒิสภานะคะที่ที่ก็ดู ยังให้ภาพที่ไม่ได้ชัดเจนมากสำหรับการเมืองของอิตาลีตรงนี้เนี่ยล่าสุด Moody's ออกมาขู่ปรับลดอันดับเครดิตของอิตาลีนะคะซึ่งตอนนี้อยู่ที่ บี เอ เอ สอง นะคะเอาเอ่อเป็น negative outlook อยู่นะคะเป็น อันดับเครดิตที่จะขึ้นมาตั้งแต่ช่วงกรกฎาคมปีที่แล้วนะคะแต่ Moody's เนี่ยมองว่าในเรื่องของการเมืองของอิตาลีที่หากมีความยืดเยื้อออกไปแล้วมีความไม่ชัดเจนแบบนี้เนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อภาพของเศรษฐกิจแล้วก็การดำเนินงานปฏิรูปทางด้านเศรษฐกิจและการแก้ไขปัญหาหนี้สินนะคะตรงนี้น่าจะเป็น negative factor ที่มีผลต่อ ต่อภาพเศรษฐกิจโดยรวมของอิตาลีนะคะเพราะฉะนั้น Moody's ก็ออกมาเตือนว่าอาจจะมีการพิจารณาปรับลดอันดับเครดิตถ้าสถานการณ์มีความยืดเยื้อออกไปนะคะซึ่งถ้ามองในแง่ของอิตาลีเองแล้วเนี่ยผลกระทบ ต่อความไม่แน่นอนและที่ที่อาจจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจของเขาอาจจะรุนแรงต่อภาพใน ยูโรโซนโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการแก้ไขหนี้นะคะเพราะอิตาลีเป็นเศรษฐกิจขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะคะอยู่อันดับสามของยูโรนะคะแล้วก็ภาระหนี้สินของเขาเนี่ยถือว่าค่อนข้างมากนะคะใหญ่โตกว่าประเทศอื่นๆในกลุ่ม พิก ที่ที่ได้รับขอที่ขอความช่วยเหลือไปแล้วก่อนหน้านี้นะคะโดย Debt to จี ดี พี ของอิตาลีเนี่ยอยู่ที่เกือบเกือบ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับ เจ้าเจ้าหนี้แบงค์นะคะที่มี exposure ในอิตาลีสูงที่สุดตอนนี้ก็คือฝรั่งเศสนะคะแล้วก็เยอรมนีรองมาก็จะเป็นอังกฤษกับสหรัฐนะคะ ในแง่ของการลงทุนของเราเองในช่วงนี้ต้องบอกว่าอาจจะมีความผันผวนมากขึ้นยังอยู่ในกรอบนะคะปัจจัยแวดล้อมที่มีความไม่ชัดเจนที่จะรออยู่เนี่ยก็อยู่ในรอบสัปดาห์นี้กันเกือบหมดนะคะเพราะฉะนั้นก็คงต้องรอจนกว่าจะผ่านพ้นไปนะคะวันนี้เนี่ยเรามองกรอบระยะสั้นที่ หนึ่งห้าสองสี่ถึงหนึ่งห้าสี่ศูนย์ นะคะการลงทุนเรายังเน้นเรื่องของการเลือกเก็งกำไรนะคะหุ้นรายตัวเป็นหลักนะคะเน้นธีม earnings กับตัว dividend เป็นหลักนะคะตราบเท่าที่ยังเทรดเหนือหนึ่งห้าสองศูนย์นะคะแต่ถ้าหลุดจุดระดับนี้ลงไปแล้วเนี่ยอาจจะต้องเริ่มพิจารณาในส่วนของการปรับพอร์ตในระยะสั้นนะคะพอร์ตลงทุนของเราตอนนี้เนี่ยวันนี้เราให้ทยอย take profit ตัวปูนใหญ่ เอส ซี ซี ออกไปนะคะกำไรประมาณ หกจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ จากราคาปิดเมื่อวานนี้นะคะวันนี้ตัวที่ปรับเข้ามาแทนอีกหนึ่งตัวก็คือตัว เอ็น ที วี นะคะโรงพยาบาลเวชนะคะ ตัวนี้เรามองค่อนข้างที่จะดีในส่วนของแนวโน้มผลประกอบการที่น่าจะดีต่อเนื่องนะคะ มีการเริ่มการรักษาเฉพาะทางมากขึ้นนะคะ เป็นโรงพยาบาลที่มีหนี้สินค่อนข้างน้อยนะคะ ให้ dividend yield ประมาณ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้เราแนะนำให้เทรดรอทำกำไรไปแถว สามสิบสอง บาทนะคะ ตัดขาดทุนที่ ยี่สิบแปดบาทห้าสิบ นะคะ ส่วนหุ้นที่เราให้ถือต่อในพอร์ตมี สี่ ตัวนะคะ คือตัว InTouch ตัว เอส ซี บี ซี พี เอฟ แล้วก็ตัว ที เค ที ค่ะ ปิดประชุมในส่วนของกลยุทธ์หุ้นค่ะ